สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่สิบหกนะคะท่านผู้ชมวันนี้เจ๊วาก็จะมาทำบุญที่บ้านนะคะขายประตูเล้าค่ะกระไดเด้อมือโชคน่ะ
มีมีคนต้นนี้ใช่ไหม
มี
เออ
อืมงวดเอ่อวันที่เท่าไหร่เอามาวันที่เท่าไหร่คุณป้า
ตั้งตั้ง โอ้จำ
เจ้าแม่น่ะ
ได้หนึ่งปีแล้ว
ก็ไม่ใช่นู่นนะ
นู่นนี้ยังไม่มี
อ๋อพูดถึง
ยังไม่มี
เจ้าแม่เก่ามัน
เคยได้มาก่อนใช่ไหมคุณป้าเคยได้มาก่อน
เออเจ้าแม่เก่า เออ
ก็เจ้าแม่หยัง
เนาะกับเจ้าแม่เรา
อันปะลุนเด้อเจ้าแม่ตะเคียนชื่อว่าอีหยังบุนี่
จำไม่ได้
เออจำไม่ได้เพราะว่า
อืมอืม
แต่ว่าได้โชคอยู่ใช่ไหมคะ
โชคเพราะว่าอันกับพระจุดธูปอันเพิ่นก็ให้อันนิมิตฝันไผมามีไผโชคดีก็ได
อืม
คุณป้าคุ้ณป้าบอกมาจุด
ก็จุดเหมือนกันกับ
อืมค่ะท่านผู้ชมคะคุณป้าคนนี้เขาเคยเจ้าแม่ให้
มีพวงพากันมาอันเฮ็ดแตงขอขมาน้ำเพิ่นหาบ่ได้ลูกได้ขอ
อ่าทำบุญเสร็จแล้วเจ้าแม่ก็แบบ
ให้ไปนิมิตฝัน
อ๋อแต่งขอขมาแล้วก็ขอ
ให้ตัวโชคลาภก็เลยมา
อืม
ให้ไปเข้าฝัน
ถามคุณ
อืมนิมิต
ว่าได้โชค
ป้าเพราะว่า
ฝัน
ลาภตัวไหนเห็นบอก
อ่าคุณป้าเป็นคนมีดวงนะคะท่านผู้ชม
อืมก็ ดวงไผดวงมัน
สรุปแล้วได้ยินข่าวว่าคุณป้าโชคดี
ก็โชคอยู่
กับพี่พวงบอกคุณป้า
อืมพี่พวงเนี่ยได้เยอะ
ค่ะ
อืม
ก็ได้ทุกคนนะคนที่มานั่น
เออวันนี้คุณป้าคือบวงสรวงทั้งสองเจ้าแม่บอกให้จังไหน
หมดหมดหมด
หมดเลยใช่ไหมคะ
อืมหมดที่นี่นะคือทำหมดเลยให้ทุกคนนะ
อืม
แต่ว่าตะเคียนมาใหม่อ่ะ
ยังยังไม่รู้ชื่อใหญ่ยัง
ใหญ่มาก ฮะ
อืม
ไม่รู้จักชื่อเพิ่นมานะเออ
แม่นบอก
มันมาใหม่บอกยังบ่ทันได้ตั้งชื่อเนาะ
ต้องถามป้าหลุน
ยังโมโหซื้ออัน
เออ
อืม
แต่ว่าเมื่อนั้นถามอันพระอาจารย์เพิ่นว่าอัน
บอก ต้องไปถามป้าหลุนเด้อป้าหลุนแล้วสิรู้จัก
อืม
นางอะไรนะนางพญา
อืมต้องไปถามป้าหลุนป้าหลุนแล้วสิรู้จักหมด
ค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเนาะ
มีคนไป อืม อืมหักเถอะเด้อ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้นะคะเสียง
อันนี้เราเรียกเจ้าแม่ตะเคียนเฉยๆเนาะ
อืมเจ้าแม่ตะเคียน
ยังยังยังไม่รู้ชื่อ
อันไอ้อันนั่นก็ถามอยู่ไอ้เซียนก็ถามป้าบ่รู้จัก
ค่ะ
พ่อบุญธรรม
ป้า
อ๋
บอก
ลืมเราถามมาซื้อ
อ
สองพ่อบุญธรรมนำโชคถามอยู่แต่ไม่รู้
ว่าจังไดเรามาถ่าย
ค่ะค่ะ
มันว่าปะ
เออต้องถามคุณป้าหลุนป้าหลุนเขาจะรู้หมดหมดทุก
ค่ะ
เอ้าเจ้าแม่แต่ก่อนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ทุกแม่ เออก็เอาเพิ่นขึ้นมา
อ๋ออันเดียวกันอันเดียวกัน
ตะกี้น่ะเอาเพิ่นมาอยู่นี้พากันก็มาจุดธูปอยู่นี้
โอ้ ค่ะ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 
อืม มากับว่าบ่
อืม
มากับบ่ได้
เป็นทางการเนาะบัด
มาก็คือบ่ได้ลูกเด้อบ่หยังกับนิมิตฝันกับมา
ค่ะค่ะ อันนั้นคืออันเก่าตั้งแต่สมัยคุณป้า
มาแต่งขันหา
ถูกหวยนะคะมีโชคมีลาภตัวนี้ก็
แต่งขันหาขอ
แต่ง
ยกขึ้น
เลย
ขันหาขอ
มาใช่ไหมคะคุณครู
ค่ะ
ใช่
ยกขึ้นมาแท่นตรงนี้นะคะท่านผู้ชมคะ
อืม กับนิมิตฝัน อันคือไผโศกไผลาภก็คือได้
อ่าเผื่อเรามีโชคมีลาภกันนะคะ
ท่านผู้ชมค่ะก็คุณป้าก็มาที่วัดนี้ประจำนะคะมาทำบุญที่นี่ตลอดเนาะสงสัยท่านคงจะเมตตาเนาะเนาะประกันเนาะ
อืมแม่น
เพราะว่าคุณป้าก็อยู่ใกล้ๆวัด
เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายเจ้าแม่
ใช้อีก
เจ้าแม่ตะเคียนดูเนาะ
คงจะให้
ตะเคียน
นี่นะหมาผู้เจ้าเลาะ
ให้โชคให้ลาภ
ให้โชคลาภคนอยู่ใกล้
บ้างระบอก
พ่อ
ก่อนหรือเปล่า
เจ้าไปขอเจ้าไป
ไปขึ้นไป
แตงเป๋าคนอยู่ใส่
ขอเป็นรูปพอจะถ่ายรูปว่าได้ตัวใดมาเร็ว
โชค
ว่าแล้ว
ให้กระเมียนเหรอให้กระเมียนเหรอ
เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะท่านผู้ชมคะแต่ก่อนนะคะ แต่ขอแต่ก่อนเจ้าแม่ตะเคียนเราอยู่ข้างล่างเนาะทีนี้ท่านพระครูนะคะ ท่านก็ เชิญเอาขึ้นมาข้างบนนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ คือเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ เออ
บ่ได้
อันนี้หลายพันปีแล้ว
รูปรูปคำคำเบิ่ง
เออ มองเห็นเป็นตัวเลขเหรอมันจะเลขศูนย์บ่ อืม
แล้วแต่ใคร
แล้วแต่ใครจะเห็นนะคะ
โชคดีเด้อ
เคยมีโชคมีลาภนะ ซึ่งเจ้าแม่ตรงนี้นะคะ ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ แต่ก่อนก็เป็นเพื่อนของเจวานะคะ เจ๊พวงนะคะ ที่เคยถูกมาแล้วนะคะ คือสองแสนกว่าบาทนะคะ ท่านผู้ชม อ่าวันนี้ได้มาทำบุญที่บ้านวัดมหาชัยนะคะ ซึ่ง อ่า อ่าย้ายของเจ้าแม่เราขึ้นมาอยู่ข้างบนเนาะ ก็มีคนมาขอโชคลาภนะคะ แต่ก็แล้วแต่โชคใครโชคมันนะคะ ท่านผู้ชมคะ อาจารย์มองเห็นเป็นตัวไหนเนาะ ตามลายไม้นี่
ได้ได้หมด
นี่นี่นี่
ตรงไหนก็ได้
อันนี้คือเลขอะไรเนาะเลขสามห้าบ่อาจารย์
อืม
คืออยู่บ่อาจารย์
เนาะ
นั่นนะสามตีเจ็ดบ่
ทำพิธีบวง
อาจารย์นี่นะอันนี้เป็นเลขสามไหม
อืม
นี่
คืออยู่
เนาะ แล้วต่อมาแหละค่ะนี่
เลขสาม
เออ เลขสาม
สามเจ็ดบ่
สามเจ็ดเนาะ
ไขประตูเรา
เออสามเจ็ดใช่ใช่
อยาก
เดี๋ยวซูมให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง
ไขประตูแล้ว
เมื่อนี้เป็นงานดีเด้อค่ะพี่น้อง
ว่ายังไงคุณครู เห็นระบบดิ
มาดูโชคดูลาภเพิ่มเห็น
ฮะ เห็นแล้วเหรอ เอาขอท่านระบบ
เห็นแล้วอาจารย์
ไหนเลยนี่
ขอเพิ่นอยู่แต่ว่า
ได้เห็นก็ได้ เขาคือว่าครูเสียนเห็นตัวเลขโชคลาภงวดที่แล้วเลขเขาอะ
บอก
อันตัวพุทธนะแม่ตะเคียนไม่เห็นนะ
โอ้อันนี้ตะเคียนเก่าอัน
อันอันนี้ตะเคียนเก่าใช่อันนี้ก็ประกันบอกก็ไปโชคดี
ตะเคียนเก่านะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าตะเคียน
อะนะ
อืม
ไม่
ไม่เห็นนะ ไม่เดี๋ยว
ยังไม่ท่านได้ไปมีสองอันเนาะ
บวงสรวงก่อนแล้วค่อยดูถ้าดู
เนาะ
อันนี้เก่าอันนี้นะ
ตอนนี้ยังยังยังไม่นี่หรอก
คุณครูเห็นเป็นตัวใดกับเมื่อกี้นี่เจ็ดเจ็ดอย่างก็
ตอนนี้เราก็ชมไปก่อน
สามเจ็ด
ฮะ
สามเจ็ดเพิ่นเห็น
อ้าวผู้เห็นตัวไหน
สามเจ็ด
เดี๋ยวเมื่อคืนนี้ที่ค่อยไปเห็น
สามเจ็ดกับสามห้า
นี่นะนี่นะ
สามเจ็ดได้กู
นี่นะเออเป็นสามเจ็ดเป็นสามเจ็ดเลย
ฮะคุณครูเห็นสามเจ็ดเหรอ ไหนอ่ะ
อืม
นี่
นะ
ไหนท่านผู้ชม
นี่นะสามเจ็ดเพิ่นเลยอยู่
อันนี้เหรอ นี่บอกครู
อ่ะ
ใช่ไหม
สามเจ็ดเถอะ
นี่ นี่นี่
อืม
อ๋อ บริเวณนี้เหรอเห็นสามเจ็ด
นี่นี่สามแล้วก็ยักษ์ยักษ์เห็นไหมว่า
อืม เห็นเห็นเห็น
นี่นี่นี่
เป็นตัวชาติแท้
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
สามตัวใหญ่ๆนะ
อืม
ใครเข้ามานะคะท่านผู้ชม ใครมองเห็นเป็นตัวเลขก็ลอง เอ่อคอมเมนต์ดูนะว่าท่านเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภตัวไหนเนาะ เห็นสามเจ็ดบอกครู
วางสัน
อืม ว่าจะถามป้าเซียนว่าเราอะไรตัวใด
เจวา channel ค่ะท่านผู้ชมเพิ่งจะออกมา
มีผู้ใดแน่วะ ค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสนะคะ
ถ่ายรูปหนูอยาก ถ่ายเหรออาถ่าย
ค่ะท่านผู้ชมคะอาจารย์ที่ขึ้นมากับเจวาก็มองเป็นสามเจ็ดนะคะค่ะท่านผู้ชมคะวันก็มาเอาบุญนะคะท่านผู้ชมก็ขอโชคลาภ
ไปเห็นอีย่าสิเรา
ค่ะท่านผู้ชมคะตัวนี้ก็เป็นเจ้าแม่ตะเคียนเก่านะคะซึ่งก็อยู่บ้านเจ้วา channel นี่แหละค่ะวันนี้มี <laughs> มีบุญนะคะมาทำร่วมบุญกับคุณป้าด้วยค่ะคนก็เยอะแยะนะคะซึ่งให้ความสนใจมากเลยนะคะท่านผู้ชมคะ
อืม อืม
อ่าทุกคนทุกท่านนะคะก็แต่งตัวสวยงามมากเลยนะคะ
เลิศ ไปอันคือว่าไปเออทำไมอลังการเลยแค่แบบแป๊บๆนี่
ที่วัดบ้านของเจวา channel นะคะ
เออ แบบแป๊บๆมาได้นี่นะเออสวยเหมือนกัน
อ่าเจ้าแม่ตะเคียน ที่เจวาขึ้นไปกราบไหว้นะคะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนเก่านะคะอ่าแต่ก่อนอยู่ตรงนี้เนาะคุณป้าเนาะยกขึ้นมาตรงนี้ก็มีคน
เป็นยังมาเฮ็ดคือ
มีอาจารย์โชคดีมองเห็นเป็นตัวเลขนะคะ
หลายจะได้หามาจับเดี๋ยวนี้
เป็นสามเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงก็ลองดูนะคะ
บ่ได้ เอื้อยกับมาจับ
เผื่อเรามีโชคมีลาภกันนะคะซึ่งอาจารย์เห็นเป็นสามเจ็ดเจ็ดสามแล้วไม่ก็ สามหนึ่งหนึ่งสามสามห้าห้าสามนะคะเมื่อกี้อาจารย์คำเพิ่นเห็น
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่โชคลาภนะคะท่านผู้ชมคะ
ครูถ้ามีถ้ามีรูปไงนั่นครูส่งให้ยูนแล้วให้ยูนส่งมาให้ไงเด้อเด้อที่ว่า
จ้า จ้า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 
ในกองหลานน่ะ
จ้าแล้วจะส่งหนูจะทำอัลบั้มให้เลย
วันนี้เราก็มีกัน กันค่ะท่านผู้ชมเราก็มาทำบุญกันที่บ้านนะคะซึ่งก็เป็นบ้านของเจ๊วานะคะวันนี้มาทำบุญถ้าพูดภาษาอีสานก็คือเปิดประตู เล้าข้าวนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ประเพณีอีสานเนาะเราก็ทำกันทุกปีนะคะท่านผู้ชมเอ่อแล้วก็เราก็มาทำที่วัดด้วยนะคะมาทำบุญด้วยนะคะ อ่าที่วัดบ้านมหาชัยของเจวานะคะแล้วก็ ทำบุญแล้วก็มีชาวบ้านลงไปกันเยอะนะคะ ก็ทำกันทุกปีนะคะสำหรับภาคอีสานของเรานะคะท่านผู้ชมเจวาก็มีโอกาสได้ไปร่วมทำบุญด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะท่านผู้ชมคะทำบุญเสร็จเราก็มาขอโชคลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนนะคะท่านผู้ชม อ่าบางคนก็ได้มีโชคมีลาภนะคะ บางคนก็มองไม่เห็นค่ะบางคนก็แบบ มาหาตัวเลขก็ไม่ได้นะคะก็แล้วแต่เจ้าแม่จะให้นะคะบางคนบางคนบางท่านก็มองเห็นนะคะท่านผู้ชม วันนี้มาทำบุญก็จะมีเจ๊ตัง channel แล้วก็บุญธรรมนำโชคแล้วก็เจวา channel นะคะมาร่วมทำบุญด้วยนะคะวันนี้นะคะ ก็บอกท่านผู้ชมไปนะคะอ่าอาจารย์ได้ก็เป็นตัวโชคลาภมาก็ไม่รู้ว่าอาจารย์
ได้ตัวใดนะ
จะมีโชคมีลาภไหมลองติดตามดูนะคะท่านผู้ชมคะ
นะ ได้ตัวใด โอ้ยจาก
โอ้โห
คุณน่ะ
ให้บายหน่อยเด้ออีญาให้บายหน่อยเด้อลูกเบิ่งอันนี้
ประกันบอกแน่ อ่า
ถ่าย เออ อันนี้คือสามสองใช่ไหมเนี่ย ตาใครตามันนะโชคโชคใครโชคมัน
สามสองอาจารย์เห็นเป็นสามห้า
อืม
อาจารย์ข้ามเห่าหน่อยไหม
อันนี้
อาจารย์ข้ามบ้านเห่าน่ะนะ
เป็นเจ็ดสี่
คุณป้าคะ
คุณป้าดูเป็นเจ็ดสี่
เป็นเจ็ดสี่อ๋อก็แล้วแต่โชคลาภใครนะคะ
เออ
เจ็ดสี่นะคะ
มาเบิ้งนี่ ตาใครตามันนะหนู
ท่านผู้ชมคะคุณป้าก็บอกว่าเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะคุณป้ากันนิกาก็มองเห็นแล้วนะคะหลังจากที่ทำบุญแล้วก็มาขอโชคลาภ เจ้าแม่ตะเคียนเรานะคะ
พี่น้องที่เคารพครับ
ฝากท่านผู้ชมเป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะ
ขณะนี้
ค่ะ
เหลืออีกประมาณเจ็ดแปดนาที
ยังไงก็เจวาก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องเจวา channel นะคะ
จะถึงเวลาสิบนาฬิกา พี่น้องที่นำ อาหารมานะครับ
เจวาก็ช่วงนี้กำลังยุ่งการงานอยู่นะคะอาจจะไม่
มาถวายพระทหารเพลก็
ทำ
นำอาหารไปที่ที่โรงครัวเลยนะครับ
หาตัวโชคลาภให้กับท่านผู้ชมได้เต็มที่เลยนะคะท่านผู้ชมคะยังไงเจวาก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมช่องเจวานะคะ
คุณยายไปที่โรงครัวเลยนะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ คอยจัดเตรียมพระทหารที่จะถวายพระเดชพระคุณเจ้า
โอ้ยบ่ได้ไปจากเธอเคยจะเบาไหล กันยาก
ในช่วงถวายพระทหารเพล
กันบ่ได้ไปเมื่อนี้น่ะนางอันนั้นเว้าให้
เดี๋ยวเจวาถ่ายให้ท่านผู้ชมดู
พี่น้อง พี่น้องที่ทำภารกิจส่วนตัวเสร็จแล้วก็เรียนเชิญ อย่างรวดเร็วเลยนะครับ มองดูนี่ก็ยังมีหลายท่านยัง <laughs> อาจจะนั่งตามใต้ต้นไม้บ้างก็ได้ไม่เป็นไร ด้านหน้าจะว่างอยู่นะนั่งห่างๆกันก็ได้นะครับ ก็เป็นสถานการณ์โควิดเนาะพี่น้องเนาะ ยังไงเราก็ต้องช่วยกันดูแล เป็นเชิญท่านนายกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
บ่ได้เขียนลูกเอาใส่ซองไปบ้าง
อสมทุกท่านที่ว่างเรียนเชิญครับ
มันมีซองให้อยู่ จ้า
ตามกำหนดการนั้นท่านพระครูปัญญาภิวัฒน์นะครับท่านก็จะได้จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย นะครับแล้วก็ มาจุดเทียน บูชา บูรพาจารย์นะครับพระอุปัชฌาย์
สวยงามแท้เนาะ
พระราชธรรมานุวัตรนะครับ
อันนี้อันนี้
ยามถ่ายก็ถอดแน่แมสน่ะ
หรือหลวงปู่อ่อน
บอ
ถอดออก
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จักรธรรมโม
มันจะถึกสุดอะอันนี้
ซึ่งเป็น
เจอแล้วเด้อค่ะ
ค่ะท่านผู้ชม
ความ
พี่น้อง
คะอาจจะไม่ได้ยิน
เชิญ
เจอคนที่โชคดีแล้ว
เท่าไหร่นะคะเพราะว่าปิดปากนะคะ
อันนั้นเจ้าแม่นั่นนะเขาขึ้นไป
เจวาก็จะได้บอก
นั่นอยู่หันบอก
ท่านผู้ชมว่าเจอเพื่อน
คุณ
หน้ากากอนามัยนะครับไว้ในโอกาสหน้า
สาวแล้วนะคะ ซึ่งเพื่อนสาวคนนี้เป็นผู้ที่โชคดีแล้วก็ถูก
ไปบวงสรวงจุดๆเลยไหมตัว
จุดจุดแล้ว
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า มาแล้วนะคะ
จุดเรียบร้อยแล้วก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้ว
อ่าน่าจะสองแสนกว่านะคะงวดเมื่อกี้นี้นะคะท่านผู้ชม
จะได้ท้ายโพดเลยว่าเอาอีพวงก่อน
แล้วตอนนี้ก็จะมาถามเขาว่าเขาได้ตัวไหนเดี๋ยวท่านผู้ชม
อีพวงมันเป็นคนโชคดีนะแม่ตั้งแต่วันนี้อาจารย์หาคอนเก้านั้นโมเมนต์เลยเขาว่าเขาโยกว่าผีขึ้นมาดิ
อ่าฟังดูตามๆกันเลยนะคะท่านผู้ชมคะเพื่อนสาวนะคะท่านผู้ชมคะ
ไอ้กันโหหัวจะตาย งวดนี้ได้ตัวไหน ก็จำได้แล้ว
ไอหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
นะอันนี้คือเพื่อนสาวคนที่โชคดีนะคะฮะ
กับหกสี่ หกสี่
หนึ่งหก หนึ่งอะไรนะ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหกสี่
ฝากไว้นะคะพี่น้องเพื่อ
จ้า
อันแม่พวงเพื่อนแบ่งบุญนะคะท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชมซื้อด้วยแล้วก็ได้บุญได้แล้วแล้วก็มาทำบุญอะไรด้วยกันที่วัดนะคะ ท่านผู้ชมคะอันนี้คือคนชน
สองเจ็ดก็มีสองเจ็ดด้วย
สองเจ็ดด้วยนะคะ มันเคยถูกมาก้อนนะคะสองแสนกว่าบาทนะคะพี่น้อง ค่ะ ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเจวา channel นะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเฮงๆเด้อค่ะพี่นางขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ